สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ คอนเทนต์บาสเพื่ออนาคตลูกนะคะ วันนี้ก็จะพาไปชมแมตช์แข่งขันที่สำคัญ ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่บอกว่า อุดรพิชกับ อุดรพิชัยรักษ์นะคะ ได้มาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อ เรียกว่าเกมศักดิ์ศรีนะคะ จะได้รู้ว่าใครจะได้เป็นตัวแทนจังหวัด เพื่อที่ได้ไปแข่งนักเรียนนักศึกษาเข้าสู่รอบประเทศต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นการวอร์มนะคะ อันนี้คือ เรื่องราวของเจมส์นะคะ เจมส์ก็คือ อันนี้ก็ใส่เบอร์2นะคะ ได้นำวอร์มนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็น point guard เหมือนเดิมนะคะ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักหน้าที่สำคัญนะคะ ที่จะนำพา ทีม ไปสู่ความสำเร็จนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานเจมส์ที่ทำได้ ถือว่า ดีมากอีกแมตช์หนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะ นำเกมนำพาทีมชนะ ถือว่าชนะครั้งนี้บอกเลยว่ามัน ถือว่าเป็นเกม เป็นแมตช์ พิเศษเนาะ เรียกว่าแมตช์ศักดิ์ศรีนะคะ ใครก็ยอมใครไม่ได้ละเกมนี้นะคะ ส่วนโค้ชก็ถือว่าสุดยอดนะคะ โค้ชศักดิ์นะคะ โค้ชบัญชาศักดิ์ของเราแก้เกมได้ดีมากนะคะ เขาตามมาเสมอช่วงต้นๆ แล้วก็ ยังทำให้ บีบหัวใจอีก เขาตามมาติดๆอีก3แต้ม ขาดห่างแค่3แต้มเกือบ ชนะไม่ได้นะคะ ตรงนี้โอ้โหลุ้นกันแบบสุดๆไปเลย นี่ก็เป็นภาพที่เจมส์ยิง3แต้มนะคะ point guard นี่สำคัญก็คือต้องยิงไกลให้ได้นะคะ
รู้สึกยังไงเกมนี้
ถือว่าพัฒนาตัวเอง
รู้สึก
ฝากน้องๆด้วย
นะคะ
ก็ ฝากน้องๆนะถ้าชอบเล่นบาสก็ขยันเล่นขยันซ้อมซ้อมเยอะๆ เดี๋ยวสักวันก็เป็นวันของเราแหละ
ครับ สู้ๆได้แล้วเอา
ก็
สัมภาษณ์นิดนึง
พูดได้ยัง
พูดเลยพูดเลยนะฮะ
ก็ตื่นเต้นมากครับไม่คิดว่าจะชนะได้แหละเพราะว่ามันเป็นทีมอุดรด้วยกันก็ ตื่นเต้นมากสนุก
เราต้องเป็นที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับก็ต้องขอโทษทีมตรงข้ามด้วยครับเพราะว่าทีมเราเก่งกว่าครับ
ฝาก
โอเคนะคะ สำหรับแมตช์นี้นะคะ ก็อยากจะ ให้นำชมนะคะ ให้ได้เห็นกันนะคะ ว่า เด็กๆเราทำได้นะคะ สู้ๆนะคะผู้ปกครอง